โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองลงยานะฮะแกะแข้งสิงรอบแล้วก็ลงยาแดงนะฮะ ก็ ดูเป็นงานเก่านะฮะเป็นงานสไตล์เก่าๆโบราณนะฮะถ้าเป็นแข้งเป็นยาลงยาแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบใหม่เขาก็จะ อาจจะแบบด้านบนหน่อยด้านล่างด้านล่างหน่อยมันจะดูไม่อึดอัดนะฮะอันนี้จะเป็นสไตล์ที่คลาสสิกที่เขาทำกันนะฮะ จะดูทำให้ตรงพอมีขอบตรงเนี้ย แล้วมีแข้งสิงมีเงินมีทองสลับเนี่ยทำให้ตัวองค์พระตรงกลางดันสูงมันดูมีมีมีมิติมีความเด่นมากขึ้น โอเคส่วนด้านข้างก็จะเป็นมาเรื่อยๆฮะ ยี่ขอบ ห่วงสามรอนติดแค่ปลานะฮะด้านหลังก็ ลายกระหนกปกตินะฮะ ฐานเป็น ยี่ ยี่ทรายนะฮะแล้วก็ปาดให้เป็นสลับปาดให้เป็นฐานนะฮะ โอเคเรามาดูตัวองค์พระ ตัวองค์พระเขาเรียกว่าแม่ชีบุญเรือนนะฮะ พระพุทธโธน้อยพิมพ์เล็ก หลังยันต์เฑาะว์ดอกบัว เนื้อดินผสมทรายเงินทรายทองนะครับ ผมเขาว่าดูยันดูดอกบัวนะครับมันจะมีดอกบัวใหญ่กับดอกบัวเล็กนะ น่าจะเป็นทรงของของพระที่ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรประมาณนี้นะเท่าที่หานะฮะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะส่วนตัวกรอบเนี่ย เท่าที่เห็นทรงเนี่ยโดยพื้นฐานนะฮะน่าจะอยู่ประมาณห้ากรัมนะฮะ ห้ากรัมไม่ก็สี่กรัมปลายนะถ้าไม่ลงยาหรือ แค่แกะธรรมดานะแต่เนื่องจากเขาเป็นปะไอ้เขาเป็นลงยาเนี่ย ลงยารอบเนี่ยมันทำให้แผ่นตรงนี้มันหนาขึ้นเพื่อจะแกะลงไปแล้วใส่ยาลงไปนะครับมันทำให้น้ำหนักมันมากขึ้นดูทรงแค่นี้หก หกจุดสองกรัมนะครับ อีกนิดอีกหนึ่งกรัมก็จะประมาณสองสลึงแล้วนะครับ ก็หนักพอสมควรนะครับ ผมว่าอย่างนี้มีสักองค์แบบนี้แบบการแกะแบบนี้มีสักองค์สององค์ก็ก็ดีนะ มีมีลงถ้ามีชอบสะสมพระนะ ผมว่าหลายๆแบบเก็บอย่างละแบบสองแบบผมว่าโอเคเลย ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ท่านใดสนใจดูงานเก่าๆอะไรเงี้ยฮะเป็นพวก งานพระงานจิวเวลรี่ดูเพลินๆก็ฝากติดตาม เพจของร้านทองห้างทองผลเจริญหรือไม่ก็ฝาก Subscribe ในช่อง YouTube ของห้างทองผลเจริญนะครับผมก็จะเอางาน งานเก่าที่เพิ่งไอ้งานเก่า ที่ทำที่ถ่ายไว้กับงานใหม่ที่เพิ่งเสร็จนะฮะเอามาทยอยลงนะฮะทำเป็นคลิปอธิบายนะฮะ เรื่อยๆนะครับโอเคครับเอาไว้ดูเพลินๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements.